กรอบกรอบ อีกจะข้ามก่อนค่ะพี่น้อง ขาใหญ่ๆอ้วๆมา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่พ้อกันโดนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อจ้ะพี่น้องค่ะพอดีได้มาสี่ห้าดอกค่ะพี่น้องโอ้ยงามๆจ้ะทุกคนค่ะเบิ่งเนี่ย เบ้ยเบิ่งขาโลดได้มาสี่ห้าดอกเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งเกาลัดผสมกันค่ะเห็นบ่ กำลังเอาเตาะเอ๊ะแตะจ้ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิมาลาบจ้ะพี่น้อง มาลาบสู่กัน ซิมเนาะจ้ะผักนางยางหญ้าเฮาก็มีซ้ำที่เห็นล่ะจ้ะพี่น้อง มาบ่เว้าหลาย มาปรุงเลยจ้ะ ก็สิใส่ เออผงนัวของเราลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้า อย่างแซ่บจ้ะข้าวคั่วตำเองบ่แหลกปานใดยำเอา <laughs> พริกของเราลงไปจ้ะ มักเผ็ดก็ใส่หลายจั่งเติมทีหลัง ขาดบ่ได้จ้ะพี่น้อง นี่เลย น้ำปูร้าของเรา ปังปุริเยจ้ะพี่น้อง มาสร้างว่าลืมบักนาวค่ะทุกคน เอ้ยนี่ บีบบักนาวหัวส้มๆจ้ะ ส้มๆเลยชีหอม เอ้ยเป็นตาแซ่บหอมๆจ้ะทุกคน คุเล่ให้เข้ากันบัดนี้โอ้ยมันสิเข้ากันบ่ล่ะอืม นัวเข้ากัน คักว่าก้อยตับเด้อนี่ อืม อ่อนอ่อน และดิน กรอบหวานแห้งแห้งพี่น้องหวานจ่วย ขาใหญ่ๆ เบิ่งเนี่ย อืม กินแล้วหยุดบ่ได้หวาน อืมอืม มันจีดอก หวานจ่วย กรอบกรอบ อืม อีกจะข้ามก่อนค่ะพี่น้อง ขาใหญ่ๆอ้วๆมา ไปแล้วจ้าพี่น้องคะอิ่มแล้วก็ลงเวทีคือเก่านะจ้าพี่น้องแซ่บๆกับลาบ ไอเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งเกาลัดนะจ๊ะพี่น้องก็ลองมาเฮ็ดมาทำกินเบิ่งนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บไปละจ้าจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อจ้าว่าเมนูหน้าสิเป็นเมนูหยังนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมจ้าบ๊ายบายจ้า